ดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นบุญข้าวสากหรือว่าข้าวสลากพัดนั่นล่ะ
ลูกหลาน
เพิ่นสิเพิ่นสิเอาห่อข้าวนี่ไปไปแจกยามเพลนั่นล่ะก่อนเพลพระเพิ่นสิเอิ้นไปเขียนชื่อใส่จังซี่นี่ พระเพิ่นก็สิหาสิไปเอาตัวนี้นี่นี่ชื่อเฮานี่ไปพันลงในบาตรนี่นี่พันลงไปนี่คือจับสลากน่ะสลากพัดเพิ่นมา นี่ห่อข้าวเฮาเตรียมเฮาถือพระองค์ไหนเฮาก็สิทานปัจจัยไทยทานเป็นของกินของอยาก ยาก็สิซอยหน่อย ซอยใหญ่ไหม เฮาก็เทศพระเขาพระหยังไปเฮาคือเฮาเขียนนี่แหละคือซื้อแม่ก้อนนี่ก็นางรัศดาคีรีเขียว บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองพระเขาหนึ่งผ้าทิพเขาหนึ่งทิพห่อเขาสิบเอ็ดห่อ นี่เฮาจะเอาไปเพิ่นจับได้สมมุติว่า เพิ่นสิจับพญาครุฑพญาพญานาคพญาครุฑนี่หยังล่ะเพิ่นเว้าก็ลงเนาะปีกายนี่คันถือเมียก้อนนี่ของที่เมียก้อแต่งไปนี่ก็สิ ก็สิมี ผู้ท่าโยกเพิ่นพาไปไปเว้าไปหยังไปเทลงน้ำลงไหนไปอ่าน เอิ้นเพิ่นมารับไปนะ แสดงว่าเพิ่นอยากน้ำเฮาเฮาก็สิเทลงน้ำลงในเบิดทานน้ำเพิ่นไป บาดนี้ปัจจัยเฮาก็มาทานให้พระ คันบ่คันบ่ถือจังซั่นเฮาก็มาใส่วัดใส่ว่ากินน้ำกันนะนะตัวนี้ก็สิไปยาย ยายห่อเขาย่ำย่ำเพน บาดนี้เติมก็ตีของให้ตีกองให้ไปเอาเก็บมาคอมาอันห่อสองห่อมาแจกหน้าเฮามันใส่แจกที่ไฟใส่ซ่านเหล่าจังซั่นน่ะทาเบิ่งจังซี่ละลูกหลานอาเมียก็สิเฮ็ดของกินไปเตรียมไปเพนเนาะ นี่ล่ะมื้อนี้สิซุปเห็ดใส่ละเห็ดนี่ตำแต่ว่านี่ต้มแล้วก็ตำซุปเห็ดไปวัด ผู้ล่วงลับรับขันเพิ่นอยากเฮ็ดกระดาษ
ซุปเห็ดกะด้างแห้ง
บักทั่วก็ซื้อมาสิบบาทก็ต้มนะนี่ ตำบ่พ่อใหญ่
มาตำให้
เอาตำที่เจ้าตำมุนๆเด้อเอา จังตำปนตัวนี้ โอ้ยอย่าสุเฮ็ดได้ก่อน
ทำ
ตายมือข้าวสากเป็นอยู่ไร หาลูกหลานติดตามมึงให้นี่เด้อต้องให้อีสานบ้านเฮาเพิ่นมาการมางานเพิ่นก็เมื่อละบาดนี่ก็ อย่าไปอยู่บ่นี่พักแพ้วนี่ส่องแม่กอเพิ่นที่ในอีสานบ้านเฮาสิของไปเพศบาดนี้พักแพ้ว หอมมาอีใส่อีกเนาะมาใส่เนาะ
เออทำกับพ่อแล้วหอมด่วน
ใส่ได้หลายจังแซ่บลูกหลาน เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดด้วยใจด้วยกาย จังได้บุญได้ศีลเฮาก็สำบายใจตัว พ่อแม่หาผ้าเฮ็ดผ้าทำ
เอาปลามา
เอาก่อนเอาตามมุนๆเอาออก
แกะลง ก็ตำด้วยกันเนาะ
เฮาขวดใส่นี่ที่ล่ะเว้าให้ได้ยิน จับสากกันเนี่ยนะพ่อใหญ่เอ้ย นี่มันหอมรวมทายอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ใส่หอมได้แล้วกันมีหอมหัวแดงก็แห้งแสบ แม่ก้อนเบิดใส่ซ้ำนี่ล่ะ มากินมาอยากเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ไหว้ส้นผู้ตายไปแล้วนะเพิ่น ความเชื่อของศาสนาพุทธคือเพิ่นปล่อยมามื้อนี้ทั้งเว้นตั้งแต่หกทุ่มเพิ่นปล่อยมา มาเอาห่อข้าวห่อน้ำความเชื่อเฮาก็เฮ็ดไว้ ฮักอีสานบ้านเฮาหรือว่าสองแม่กอปฏินาอีสานบ้านเฮาก็สินี่ล่ะ เฮ็ดนำให้เบิ่งให้แยงนำกัน ถือห้อยตาว่าประเพณีต่างกันแต่ว่าก็แจกห่อเขานำบ้านมันก็เฮ็ดจังซี่ตัว ทั้งร้อยเอ็ดเพิ่นเฮ็ดห่อเดียวบักใหญ่โลด เอากกล้วยเฮ็ด แต่ว่าก็ห่อข้าวสลากห่อข้าวพรับดินคือกัน
หอมตัวอยากซอย
ข้าวพรับดินนั่นเพิ่นจ่ายกลางคืนข้าวสลากหรือว่าข้าวสากนี่เพิ่นสิจ่ายกลางเว็น
น้ำหวาน
ที่กองตุ่มตุ่มก้อนเพลนั่นเพิ่นปล่อยประตูสวรรค์ประตูนรกเปิดเพิ่นเว้ากันน่ะนะ แต่บ่เคยเห็นดอกเขาเว้า ก็ตามโบราณโบราณเพิ่น
แค่มาสิตำ
เอ้ย ง่าขัวตำแล้วล่ะพี่ง่า ปลาดุกหน้าเฮา พอหยิบแล้วใส่หม้องมา ข้าวตำได้ มันสิมุนบ่ทันกัน ปลาดุกหน้าเฮาตัวน้อยๆพอดีเฮาปลาดุกปีนี่ ปน หอมๆแซ่บๆบอกว่าฟัง นี่ หอมกินน้ำปลาแดกตำเครื่องละ เอ้ยยุงสิละก็ว่าสะอาดเพียงพออยู่หั่นน่ะลูกหลานเอ้ย เอาน้ำต้มปลาแดกเข้าใส่ น้ำต้มปลาเอาน้ำปลาแดกเข้านี่ละใส่ อืม ถ้าตำต้มตำเตรียมแบบจะว่านี่เฮาสิเฮ็ดกับบานปรุงละ นี่ เอาป่นลงบานป่นเฮาตำมาหั่น
เออ มันจะแซ่บเอาแล้ว
เอากระต่ายเนี้ยไปเนี่ย
เอาน้ำตื่มอีกวะ
ลืมแล้วเว้ย
ตะเขียดจะโก
เอาพวกเอาก็ต้มสิที่น้ำปลาแดก ไปสิกาตวงเลยคักปานน่ะ ใส่ละหน้า โอ้ยสู้เพชรไปวัด ใส่ละเอามาเฮ้ย
โคกมันโคกหน่อย
จอง โคกใหญ่โคกภาคอีสานบ้านเฮานั่นแหละ นี่มันหมักทั่วต้มสุกแหละทั่วฟักหญ้าเฮานี่มันง่า เอาลง ลูกหลานเลย เฮ็ดไปวัดไปว่า ผู้เพิ่นตายผู้เพิ่นไหว้ส้นผู้เพิ่นบ่มีชีวิตที่ว่าเพิ่นอยากแต่ข้าวเพิ่นยังนี่มันหอมร่วม เอาไว้นั้นนำเอาไปใส่ตอนโห้ยข้างหน้านำเนาะ มีผักแก้วผักหยังขาดบ่ได้เอาใส่พอดีพองามนี่ล่ะคือครกใหญ่เฮาก็ใส่หลายเติบ ยั่วเลยบาดนี้ น้ำปลาเนี่ยพ่อใหญ่ เทลงเบิดนี่น้ำต้มเฮาเพราะว่าเฮาก็ต้มใหม่ มันเป็นตะพอบ่ เออคันอยู่หน้าเอาสาดให้เลยยั่วนี่มันอยู่บ้าน เอามาพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ยหอมง่าลูกหลานเอ้ย มาน้ำปลา
ที่เขาก็ไม่อยากใส่น้ำปลา
จ้าอยู่ว่าสิบ่นัว
ทางจะเครื่องเข้ม
นี่ คันเฮ็ดขายก็บ่คู่กันได้ลูกหลานนี่ไม่ขอเฮ็ด แต่ว่านี่บ่ขายมื้อนี้ท่าน ทั่วต้มใส่หลายกว่านี้ก็บ่ผิด มันจะสิไปนำกัน โอ้ยเอาเขามาไกลๆนี่นะคือมันจะแสบแท้ อาเซ่มังลูกหลานเนี่ย อืมแซ่บเว้ยเพิ่นเติมเติมหยังว่าเขาเต้นมาจากปาก แซ่บหลาย ตักไปหม้อบาน คือหม้อใหญ่แท้ล่ะ บางมื้อนี่ไม่ง่ายก็คือโจรเนาะ งานเรากวดเขา ไม่ไรทราบไปไหนไปวัด นี่นะ ไปวัดทราบเนี่ย ต้นนี้พี่เห็นเนาะ มากินเด้อไม่ไงหน่อยเลยรถจะผูต้นละบรรพบุรุษ โอ้ยมันแสบเด้ อยู่ดีเมี่ยงทุกผู้ทุกคนเด้อลูกหลานเด้อติดตามจ่องแม่กอไปที่นางอีสานบ้านเฮาแน่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนแล้วก็ติดตามคลิปใหม่เด้อลูกหลานเด้อสวัสดีจ้า